สวัสดีทุกคนนะคะ คลิปนี้เราอยู่กันในแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจ หน้า 43 หนังสือเรียนคณิตศาสตร์ ป.4 เล่ม 2 ยังอยู่กันในบทที่ 6 เรื่องของเศษส่วนนะคะ แบบฝึกหัดที่เราจะทำการบ้านพร้อมกันวันนี้อยู่ในเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละนะคะ แบบฝึกหัดในหน้านี้จะมีวิธีการทำอย่างไรนั้น เดี๋ยวเราไปดูพร้อมกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 ให้หาผลบวกของเศษ1ส่วน4บวกเศษ3ส่วน8ในข้อนี้จะเป็นการบวกเศษส่วนนะคะ ซึ่งวิธีการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนั้น อันดับแรกเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อนนะคะ ซึ่งในข้อนี้ให้พิจารณาจากตัวส่วนที่มีค่าน้อยกว่าก็คือ 4 ซึ่ง 4 สามารถทำให้เป็น 8 ได้โดยการคูณ 2 นั่นเองนะคะ จากนั้นเราก็นำ2มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน จากความรู้ในเรื่องเศษส่วนที่เท่ากันจะได้ว่าเศษ1ส่วน4นั้นมีค่าเท่ากับเศษ2ส่วน8ตรงนี้จะเห็นว่าตัวส่วนเท่ากันแล้วนะคะ เราก็สามารถนำตัวเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ2บวก3ได้5ตัวส่วนเท่าเดิมคือ8ได้คำตอบเท่ากับเศษ5ส่วน8นั่นเองค่ะ ต่อมาข้อที่2หาผลบวกของ3เศษ2ส่วน5บวก4เศษ1ส่วน20ซึ่งเป็นการบวกจำนวนคละนะคะ ขั้นแรกเราก็จะมาเปลี่ยนตัวจำนวนคละให้เป็นเศษเกิน โดยการนำตัวส่วนไปคูณกับจำนวนนับ คูณได้เท่าไหร่แล้วก็นำมาบวกกับตัวเศษ3คูณ5ได้เท่ากับ15 15บวก2ได้17ตัวส่วนเท่าเดิมคือ5 20คูณ4ได้80 80บวก1ได้81เมื่อเราเปลี่ยนจำนวนคละเป็นเศษเกินแล้ว เราก็จะมาทำเหมือนการบวกเศษส่วนที่มีตัวส่วนไม่เท่ากันนะคะ คือเราต้องทำตัวส่วนให้เท่ากันก่อน ซึ่งจากตรงนี้ 5 สามารถทำให้เป็น 20 ได้โดยการคูณ 4 เราก็นำ 4 มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้ว่าเศษ 17 ส่วน 5 นั้นมีค่าเท่ากับเศษ 68 ส่วน 20 เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำตัวเศษมาบวกกันได้เลยค่ะ 68 บวก 81 ได้เท่ากับ 149 ตัวส่วนเท่าเดิมคือ 20 จากตรงนี้คำตอบยังไม่อยู่ในรูปอย่างง่ายนะคะ เพราะว่าเป็นเศษเกินอยู่ เราก็จะมาเขียนให้อยู่ในรูปจำนวนค่ะ นำ 149 ตั้งหารด้วย 20 20 คูณ 7 ได้ 40 ดังนั้นก็เหลือเศษ 9 นะคะ เราก็นำมาเขียนเป็นจำนวนคละได้ 7 เศษ 9 ส่วน 20 เสร็จแล้วนะคะในข้อที่ 2 ข้อต่อมาให้หาผลลบของ 2 ลบเศษ 3 ส่วน 4 จำนวนนับ 2 ให้ทุกคนมองเป็นเศษ 2 ส่วน 1 นะคะ จากนั้นเราก็ทำการลบเหมือนลบเศษส่วนปกติเลยนะคะทุกคน คือต้องทำตัวส่วนให้เท่ากัน 1 ก็คูณ 4 1 ทำให้เป็น 4 ได้โดยการคูณ 4 นะคะ เราก็นำ 4 มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วน จะได้ว่า 2 มีค่าเท่ากับเศษ 8 ส่วน 4 ตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำตัวเศษมาลบกันเลยค่ะ 8 ลบ 3 ได้ 5 ได้เท่ากับเศษ 5 ส่วน 4 ยังอยู่ในรูปเศษเกินอยู่นะคะ เราก็เปลี่ยนให้อยู่ในรูปจำนวนคละ 4 หาร 5 ได้ 1 ครั้ง เหลือเศษ 1 ตัวส่วนเท่าเดิมคือ 4 เสร็จเรียบร้อยในข้อที่ 3 ค่ะ ข้อที่ 4 ข้อสุดท้าย 5 เศษ 1 ส่วน 2 ลบ 3 เศษ 1 ส่วน 6 ขั้นแรกเราก็เปลี่ยนจำนวนคละให้เป็นเศษเกินนะคะ 2 คูณ 5 ได้ 10 10 บวก 1 ได้ 11 ส่วน 2 6 คูณ 3 ได้ 18 18 บวก 1 ได้ 19 ส่วน 6 2 สามารถทำให้เท่ากับ 6 ได้โดยการคูณ 3 เราก็นำ 3 มาคูณทั้งตัวเศษและตัวส่วนนะคะ จะได้ว่าเศษ 11 ส่วน 2 นั้นมีค่าเท่ากับเศษ 33 ส่วน 6 เมื่อตัวส่วนเท่ากันแล้วเราก็นำตัวเศษมาลบกันได้เลยค่ะ 33 ลบ 19 มีค่าเท่ากับ 14 ตัวส่วนคือ 6 เศษ 14 ส่วน 6 ทำให้อยู่ในรูปจำนวนคละนะคะ 6 2 12 เศษ 2 ตัวส่วนคือ 6 เศษ 2 ส่วน 6 นั้นยังไม่เป็นเศษส่วนอย่างต่ำนะคะ เราก็นำ 2 มาตัดทอน 2 1 2 2 3 6 ก็จะได้ว่ามีค่าเท่ากับ 2 เศษ 1 ส่วน 3 ก็เสร็จแล้วนะคะสำหรับแบบฝึกหัดตรวจสอบความเข้าใจในเรื่องของการบวกการลบเศษส่วนและจำนวนคละ หากทุกคนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่างไร รบกวนฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปทีนะคะ และพบกันใหม่ในแบบฝึกหัดหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ